เมื่อไม่กี่วันก่อนยูทาห์1ใน 50 รัฐของประเทศสหรัฐอเมริกา ได้ผ่านสภาผู้แทนราษฎร ในการอนุมัติให้บิตคอยน์เป็นทุนสำรองของรัฐได้ และในขณะนี้จากเดิมที่มี 15 รัฐ อยู่ในระหว่างการพิจารณาให้บิตคอยน์เป็นทุนสำรองของรัฐ ขณะนี้ได้เพิ่มขึ้นเป็น 22 รัฐ และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ขณะเดียวกันวุฒิสมาชิกแฮกเกอร์ตี้ ได้เสนอข้อกฎหมาย เพื่อจะให้ มีความชัดเจนในเรื่องของ Stablecoin Stablecoin ก็คือเหรียญคริปโตที่ตรึงราคากับเงินดอลลาร์ เหมือนกับเงินบาททำให้การใช้จ่ายซื้อของ มีความสะดวกขึ้น เพราะราคาไม่แกว่งขึ้นแกว่งลงจะอยู่คงที่ และ ได้มีการแก้ไขข้อกฎหมาย เพื่อให้ธนาคาร สามารถที่จะถือครองคริปโตและ ซื้อขายให้กับลูกค้าของธนาคารได้ ในขณะเดียวกันประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกา ก็ได้ออกเหรียญคริปโตของตัวเอง แสดงให้เห็นว่า มีความชัดเจนในการสนับสนุนคริปโตอย่างเต็มที่ และ บิตคอยน์และ Ethereum ETF ตอนนี้ ได้รับความนิยมอย่างสูงมาก สถาบันการเงิน ระดับท็อป ของโลก ก็ได้มี Bitcoin และ Ethereum ETF ไว้ใน ส่วนของ การลงทุน ของธนาคารที่ให้ลูกค้าสามารถเข้ามา ลงทุนได้ นอกจากนี้ ETF ต่างๆกำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณา ที่เด่นๆก็จะมี Solana XRP หรือ Litecoin หรือ SUI Sui หรืออาจจะเป็นเหรียญคริปโต เกี่ยวกับพวก Real World Asset อย่าง Ondo Finance อันนี้คือ คร่าวๆฮะ แล้วนอกจากนี้เรื่อง Real World Asset ที่เคยคุยไว้เมื่อคลิปที่แล้วก็กำลังบูมมาก นำโดย BlackRock กองทุนที่ใหญ่ที่สุดในโลก และในขณะเดียวกันธนาคารใหญ่ๆ หรือกองทุนใหญ่ๆ ก็กำลังที่จะ ให้คริปโตนะฮะเข้ามาอยู่ในส่วนการลงทุนและเป็นทางเลือกของ ลูกค้าของธนาคาร ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน จะเห็นได้ว่าปีนี้เป็นปีทองของคริปโตจริงๆ เลือก การลงทุนในเหรียญปัจจัยพื้นฐานดี เราพิจารณาดูแล้วว่าน่าจะตอบโจทย์ จะทำให้เรามีโอกาสในการทำกำไร ในการลงทุนเกี่ยวกับคริปโต